สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะมันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่อนอินเทอร์เน็ตไปหมดนั่นก็คือคลิปเนี่ย ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้าจอตอนนี้นะครับก็คือคลิปนายทหารคนหนึ่งนะครับได้ออกมาเรียกร้องอะไรบางอย่าง กับ อ่าน่าจะเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่หรือผู้บริหารประเทศหรืออะไรสักอย่างนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าที่หลังนะคือสิ่งที่บอกเนี่ยคือกำลังจะบอกว่าอยู่ดีๆมันกลับการมีการเรียกร้องจากทหารตัวเล็กๆคนหนึ่งอาจจะเป็นยศไม่กี่ไม่กี่สิบอะไรประมาณนี้เนี่ยแหละฮะแล้วก็คือตอนนี้มันทั่วอินเทอร์เน็ตไปหมดเพราะว่า สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกร้องเขาเคยอยู่ ยู เอ็น เขาเคยเป็นทหารผ่านศึกนั้นศึกนี้มาก่อนเยอะแยะมากมายแล้วก็สุดท้ายแล้วเขาก็มาเจอเหตุการณ์ที่ว่าภายในบ้านเขาเนี่ยตามแนวชายแดนปรากฏว่าทางภาครัฐเนี่ยนิ่งเฉยไม่ยอมให้การช่วยเหลือใดๆกับทหารกับครอบครัวของทหารกับครอบครัวผู้อพยพเลยอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นเป็นข่าวเป็นข่าวที่แบบ ไม่สามารถหยุดได้นะครับเออจริงๆเนี่ยคลิปเหล่านี้นะครับพอมันหลุดออกมาเนี่ยจะถูกฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยดักไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ไม่ให้เสียภาพลักษณ์ของทางรัฐบาลปรากฏว่าทหารนายนี้ออกมานะครับมันจะมีอยู่สองคลิปนะแล้วก็มีคำแปลทั้งสองคลิปด้วยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับหลังจากเพื่อนๆดูคลิปนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนี้กันก่อนนะครับสองคลิปเลยแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาแปลกันว่าเขาพูดอะไรกันบ้างนะครับ
អរគុណអរញ៉ាចប់ខ្ញុំសូមចិត្តក្រុមមេទៅបេសកកម្មក្នុងតែខ្ញុំចង់ទៅវាយនៅថៃខ្ញុំតូចចិត្តពេលតក់ភ្នែកគូឃើញប្រជាពលរដ្ឋថៃបាញ់គិតមើលទៅខ្ញុំ ជា មួយ
ខ្ញុំ ស្នើសុំ ថាវីដេអូអត់ ចាំបាច់ ថតទេ
ហើយខ្ញុំ ចង់បានប្រាំ នាទីទេឯងបង
សូមអង្គុយចុះបង
បាទខ្ញុំទៅ រៀប
អង្គុយ ចុះ
អត់មានលេងណ
ប្រាំ ឆ្នាំ។
បឹង អីនៅបឹងនៅបួអារម្មណ៍ប៉ះពាល់អារម្មណ៍ណាគិតមើលប្រាំបីដល់ដប់ខែឥឡូវលើសហើយប្រហែលឆ្នាំហើយបីបួនឆ្នាំហើយគិតមើលទៅហើយដូចលោកអុកញ៉ាគាត់មានប្រសាសន៍ថាបងបងខ្លះគាត់អឺចាំរយៈពេលយូរទៅដូរដីដូរអីហើយបងប្អូនខ្លះតែខ្ញុំនិយាយ ប្រាប់បាទ សុំទោសខ្ញុំសុំ និយាយបន្តិចទៀតទេលោកឯកឧត្តម និយាយយ៉ាងចូលយូរនេះ ហើយចូល កន្លះម៉ោងតែ ខ្ញុំសុំនិយាយតិចណាគិតមើលទៅខ្ញុំរាល់ថ្ងៃជួលផ្ទះគេនៅមួយខែប្រហែលហាសិបទឹកភ្លើងទឹកអីប្រាក់ខែទាហានបើកមកសងធនាគារអង្គការនោះអេស៊ីឡាប្រាក់ខែមានទាំងអស់នេះឯកសារមានជំពាក់ធនាគារប្រហែលប្រហែលបងហើយលុយយកបងផ្ទះអស់លេខហើយហើយខ្ញុំអត់ ចង់បានអីទេ បាទសុំ សុំនិយាយតិចអត់ទាន់បានប្រាំនាទីទេខ្ញុំសុំនិយាយតែប្រាំនាទីទេអត់ទាន់បានប្រាំនាទីផងគិតមើលទៅគិតមើលទៅនេះខ្ញុំទាហានឥឡូវកំពុងមានបញ្ហានៅព្រំដែនឥឡូវខ្ញុំសុខចិត្តឲ្យមេខ្ញុំដាក់ឈ្មោះខ្ញុំទៅព្រំដែនដើម្បីវាយជាមួយថៃខ្ញុំខឹងថៃណាខ្ញុំដេកស្រក់ទឹកភ្នែកដោយសារដោយសារខ្ញុំខឹងថៃខ្ញុំសង្ឃឹមថាខ្ញុំត្រឡប់ពី
ខ្ញុំ សូមចេះ ថា ខ្ញុំ ខ្ញុំខ្ញុំ សូមចេះ បាទ ចេះខ្ញុំ ស្នើសុំ ថា
ព្រំដែនណាវិញខ្ញុំអត់ងាប់ខ្ញុំបកមកវិញឃើញផ្ទះតែខ្ញុំអរគុណអុក ញ៉ាមុន ទុកទៅចប់
ទៅជូន ឯកសារ បងលឿនវា ព្រោះ វាទា បងលុកដែរ
ខ្ញុំ សុកចិត្ត សុំមេទៅ បេសកកម្មមកព្រំដែន
បាញ់ Bluetooth
ខ្ញុំចង់ទៅវាយមួយថៃ ខ្ញុំ តូចចិត្តខ្ញុំដេក ថក់ទឹកភ្នែកពួកឃើញ ប្រជាពលរដ្ឋ ថៃបាញ់គិតមើលទៅខ្ញុំទាហានមួយហើយខ្ញុំមិនបាន
អត់ទេ វាអត់ ទៅអា ថតឲ្យ លឿន
เอาละเพื่อนๆนั่นก็คือคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับว่าเขาพูดว่าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เอาละเพื่อนๆดูคลิปไปด้วยกันแล้วกันนะครับ คลิปแรกนะครับ อันนี้ไม่ใช่คลิปแรกนะ คลิปแรกเนี่ยทาง ทหารเนี่ยเขาบอกว่าผมขออนุญาตพูดเพียงสั้นๆ ไม่รบกวนเวลามาก ผมอยากจะบอกว่าผมได้รับผลกระทบทางจิตใจอย่างมาก ลองคิดดูว่าผมรอมา สิบแปด เดือนแล้ว และตอนนี้มันเลยกำหนดมาเป็นปีๆแล้ว เหมือนที่ท่านออกยาเคยกล่าวเอาไว้พี่น้องบางท่านรอมานานจนต้องมีการเปลี่ยนที่ดินหรือว่าเปลี่ยนข้อตกลงกัน แต่สำหรับผมผมขอพูดตรงๆนะครับ ท่านเอกอุดมท่านพูดมาครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ผมขอเวลาแค่ห้านาทีเท่านั้น ทุกวันนี้ผมจะต้องเช่าบ้านเขาอยู่จ่ายค่าเช่าบ้าน ห้าสิบ ดอลลาร์ รวมค่าน้ำค่าไฟเงินเดือนทหารที่ได้รับมาก็ต้องเอาไปใช้หนี้ธนาคารและองค์กรการเงินต่างๆ ทั้งธนาคารเอซิลีดาและที่อื่นๆ ผมมีเอกสารยืนยันครบถ้วนว่าติดหนี้ธนาคารเท่าไหร่บ้าง เงินทั้งหมดผมมีผมเอามาผ่อนบ้านจนหมดแล้ว แต่กลับไม่ได้อะไรเลย ผมไม่ได้ต้องการตำแหน่งหน้าที่อะไร ผมขอเวลาแค่ห้านาที เพื่อพูดความในใจ ผมเป็นทหารตอนที่ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ชายแดน และผมก็ตัดสินใจแล้วว่าผมจะขอให้ผู้บังคับบัญชาส่งตัวผมไปประจำอยู่ที่ชายแดน เพื่อรบกับไทย เพราะว่าผมแค้นใจมาก ผมนอนน้ำตาไหลทุกครั้งที่เห็นคนไทยยิงประชาชนกัมพูชา ผมหวังว่าเมื่อผมกลับมาจากชายแดนผมจะได้เห็นบ้านของผม ผมขอบคุณท่านออกยาเมืองสุขุมที่รับฟัง แต่ผมขอยืนยันว่าการขอไปทำภารกิจที่ชายแดนเพื่อสู้กับประเทศไทยผมทนไม่ได้จริงๆที่เห็นคนไทยรังแก พี่น้องประชาชนของผม ผมเป็นทหารคนหนึ่งที่มีหัวใจและรักชาติอย่างที่สุด ส่วนคลิปที่สองนะครับก็คือคลิปนี้นั่นเองที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้าจอนะครับ ผมขอบคุณท่านออกยาเมืองสุขุมที่รับฟัง และผมขอยืนยันว่าผมตัดสินใจแล้วที่จะขอให้ผู้บังคับบัญชาส่งตัวผมปฏิบัติภารกิจที่ชายแดนเพื่อสู้กับทหารไทย เพราะผมทนไม่ไหวจริงๆที่เห็นทุกคนรังแกพี่น้องประชาชนของผม และ ยิงประชาชนกัมพูชาตายจนผมต้องนอนน้ำตาไหลด้วยความแค้นใจในฐานะที่ผมเป็นทหารคนหนึ่งที่มีหัวใจรักชาติและผมไม่อยากให้ใครมาแอบถ่ายวิดีโอผมในตอนที่ผมขอพูดความจริงทั้งหมดเพียงเท่านี้ครับอ่าอันนี้คือเป็นฝั่งของเขานะครับที่เขาอัดอั้นตันใจนะเพราะว่าเขาเคยไปรบมาหลายที่นะครับไปรบมาหลายครั้งแล้วก็ขอไปอยู่ที่ตามแนวชายแดนแล้วทีเนี้ยเขาก็ไปเจอว่าเหตุการณ์ไทยเนี่ยยิงประชาชนนะครับเออคือ อ่าไอ้ยิงประชาชนตรงๆมันไม่มีหรอกแต่ถ้ามันมีสะเก็ดสะเก็ดอะไรไปโดนบ้างเนี่ยลูกหลงไปโดนบ้างมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าทางพวกมึงก็โดนเหมือนกันนะครับพวกมึงก็ยิงเข้ามาเราก็โดนเหมือนกันความหมายคืออย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอ่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหลังสงครามแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมากกว่าเขามีการเยียวยาดูแลรักษากันหรือเปล่าหรือว่าปล่อยปละละเลยโดยที่ไม่สนใจเลยแม้แต่เพียงเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเรียกร้องอะไรแบบนี้เนี่ยก็ต้องถามว่ารัฐบาลเนี่ยหันกลับมาดูในส่วนของสถานการณ์นี้บ้างหรือเปล่านะครับรัฐบาลเข้ามาแก้ไขเยียวยาในเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าหรือว่าต้องจะต้องทำยังไงในระยะสั้นระยะยาวนะครับเพราะว่าคนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับที่ ต้องออกจากบ้านหนองจานหนองยะแก้วไปเนี่ยโดยที่ไม่มีที่อยู่อาศัยเพราะว่าไทยเราเก็บเรียบคืนทั้งหมดแล้วเนี่ย ต่อจากนั้นเนี่ยทำอย่างไรต่อนะครับมีชีวิตอย่างไรจะมีบ้านไหมหรือทางภาครัฐจะจัดสรรให้หรือเปล่าหรืออย่างไรเนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกทีเนาะนี่คือประเทศที่ไร้การเหลียวแลจากรัฐบาลจากผู้นำประเทศนะครับก็เลยกลายเป็นความอัดอั้นตันใจทั้งสองคลิปที่ ให้ดูไปคือจริงๆแล้วทั้งสองคลิปน่าจะเป็นคลิปเดียวกันโดย เป็นคนถ่ายคนละฝั่งมากกว่านะเพื่อนๆเออมันก็ไม่ใช่แบบ คนละคลิปเลยพูดไปคนละเรื่องก็ไม่ใช่นะครับจากการที่อ่านให้ฟังแล้วเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันนั่นแหละนะครับทั้งสองคลิปเลยอ่ะนี่ก็คือวิถีชีวิตหนึ่งของนายทหารในกัมพูชานะครับที่ถูกปล่อยปละละเลยเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมเอามานำเสนอด้วยสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ